สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้ววันนี้ในช่องทำมั่วครัวเราเอง วันนี้พวกเราจะพามาทำ ปลาช่อนลุยสวนทานกันนะฮะมาชมความมั่วกันเลยฮะมาเกาะติดสถานการณ์เลยครับไปเลยครับ เฮ้ยเราก็เชฟประจำช่องเราก็เชฟโชบี้เช่นเคยนะฮะเชฟทักทายหน่อยฮะเชฟ
สวัสดีครับ
<laughs> เฮ้ยเชฟตอนนี้ขั้นตอนทำอะไรน้ำยำ
น้ำยำเดี๋ยว
เราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเชฟเลยดีกว่าฮะ
มะม่วง น้ำปลา หมดเลย
หมดน้ำปลานะฮะ
น้ำมะนาว
มะนาวหมด
หมด ต่อด้วยน้ำมะขามเปียก
มะขามเปียกหมด
หมด โอ้ยเม็ดเต็มเลย
กินทั้งเม็ดนั่นแหละฮะ
วิตามินซีสูงครับ แล้วก็น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม แวะแวะแป๊บนึงฮะแวะแป๊บนึงผู้ช่วยลูคี้มาฮะ ผู้ช่วยลูคี้
เฮ้ย
<laughs> คอยเตรียมมากิน <laughs> โอ้โห
น้ำยำก็หมด
ไปน้ำยำต่อดีกว่า
เอ้ยน้ำเชื่อมก็หมดน้ำเชื่อม และต่อด้วยน้ำพริกเผาแต่ไม่หมด
น้ำพริกเผาฮะ ใส่หมดหมดเลย
เอาหมดหมด
แล้วคนคนเข้าไปครับ
ละลายให้เข้ากันคนให้เข้ากัน
อีสถานการณ์น้ำท่วมนะเนี่ยน้ำนอง <laughs> แวะอีกนิดนึงฮะผู้ช่วยปากไม่หยุดเลยฮะ
เฮ้ยเม็ดไอ้มะม่วงหิมพานต์จะหมด
<laughs> นี่เรามาเกาะติดสถานการณ์ความมั่ว <laughs> เราไม่ได้มาทำกับข้าวใช่ไหมเนี่ย โอ้โหกว่าจะได้กินมันกินหมดแล้วไม่มะม่วงเนี่ย เทปเทผักผู้ช่วยจัดการเลยครับใส่เลยฮะ
ก็ได้
โอ้โหพ่อลูก
<laughs> ก็ได้อยู่นะ
มาเลย
ดูสิ ใส่เอาผักลองเอามะม่วงลองถาดตรงนี้
เฮ้ยเออมีงานมีการหน่อยเป็นผู้ช่วยด้วย
อ่า
มายืนกินมะม่วงเล่นอยู่
ไอ้ พอพอพอ อย่าลองหมด บอกว่าจะลองหมดแต่มันเปรี้ยวเกิน
โอ้โห
นี่ก็
อันนี้อันนี้ปลาเราก็ทอดไปแล้วนะครับปลา
ปลาทอดมาแล้ว
นี่ปลาทอดเหลืองอ้อยหอยอุ้ยหุยอ่ะ
เออหุย
นี่ปลาช่อนเรา
น้ำพริกเผาข้นเกิน ละลาย
ก็ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เครื่องสมุนไพรฮะสมุนไพรมา
หอมแดง หมด
หอมแดง
พริก
พริก
ซอย
หมด
หมด ขิง ซอย
หมด
หมด
โอ้โหสุขภาพเราไม่ต้องห่วงฮะ ไม่แปลกใจที่พวกเราอ้วน
<laughs> ก็ไม่ได้อ้วน แค่มีกล้ามท้องลูกก้อนเดียว กล้ามท้องเป็นก้อนๆ
มะนาว
มะนาวหั่นเต๋า
หมด
หมด
ไม่ต้องชิมนะฮะอร่อยแน่นอน
กินเนาะ
จัดจาน
โอ้โห
เอาทางไหนวะ ทางนี้
โอ้
เอาทางนี้
ทางไหนก็ได้ที่มาลาดได้
ทางลาดยาง
แต่คนลาดลงไปเลยครับ น้ำ
นี่ครับลาด
โอ้
ท่วมๆเลยครับ
ช่ำๆ
ท่วมๆ เดี๋ยวเราก็มารอชมกันเลยนะฮะว่า หลังจากเราจัดจานเสร็จเราจะมาทานให้ดูนะฮะว่าจะอร่อยหน้าตา เฮ้ยพูดไม่ถูกเลยฮะลิ้นพันกันเลยฮะอยากน้ำลายไหลหมดแล้วฮะ เงียบเงียบโอเคครับรอชมกันเลยครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคนนี่นี่
โอ้ยหน้าตาน่าทานเลยทีเดียวฮะ เมนูอะไรนะ
ปลาช่อนลุยสวน
จ้า
ข้าวลุยสวนโอ้โหมาเลยครับมาเลยครับหิวแล้วครับ
เจรีสวน
มาเลย
เฮ้ย
ปานเฮียเบิร์ดบัดที่นี่
หน้าตาน่าทานกันเลยทีเดียว อืม
มา
เอา อย่างนี้เกือบไม่ได้
โอ้โห ล้นจาน
รสชาติจะเป็นยังไงเอา
ช่ำ
อืมก่อนที่เต็มเต็มเลย วันนี้เสียงเอฟเฟกต์ไม่มานะพี่โต้ง
อืมเนี่ย
เงียบกริบเลยเสียงเอฟเฟกต์ไม่มาเลย
แต่เจอปัญหานิดหน่อย ฝนตกครับ
เดี๋ยว
ย้ายสถานที่ใหม่
มีฝนครับ
เฮ้ย
มีฝนมาต้องมาถ่ายในบ้าน ไม่ธรรมชาติเลยครับ เดี๋ยว อร่อยมากครับออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะมีเผ็ดๆหน่อยๆครับ อร่อย อร่อยอร่อย ใช้ได้ครับฝีมือเชฟเชฟครัวทำมั่วของเราเนี่ยใช้ได้
กับผู้ช่วยลูกกี้
นี่ทำเป็นกับข้าวก็ได้ครับเป็นกับแกล้มก็ดีเนาะ
กับแก้มจริง
ส่วนใหญ่จะเน้นกับข้าวครับ เอ้ยส่วนใหญ่จะเน้นกับแกล้มครับกับแกล้มเก๊กฮวย สมุนไพรล้วนๆเพื่อสุขภาพครับทุกคน สุขภาพ ที่สมบูรณ์
กินผักมากลูกพี่
อะไรนี่
เอามาวางสนุกด้วย เออ นี่เลย อืม ดูน้ำยำน้ำยำก็อร่อยนะ
อืมกับมะม่วงเอ้ย
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อร่อยกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เปล่า
โอ้ย นี่ตักเนื้อปลามานะครับ แล้วก็มาราดน้ำยำนี่ ราดลงไป แล้วก็กินคำโตๆ อืม อืม
พอพอชมเลย โอ้ย
ของจริง
เก๊กฮวยโซดาด้วย
ไม่ใช่ผักรองจาน
นี่ถ้า ถ้าอยากจะรู้ว่าเมนูหน้านี่เราจะทำอะไรนี่ต้องติดตามเราทางไหน ช่องไหนช่อง
ไม่รู้จำพอร์ตมั้ง
ไม่เล่นซะงั้น นัดไว้เลยครับจะดิบดีมันไม่เล่นซะงั้น
ข่าวเร็วเกินตกใจเลย
ไม่รู้เฉย เด็กบ้านฮะเด็กบ้านผู้ช่วยลูคี ต้องรอ อี พี ต่อไปนะน่าจะพัฒนา
จะมากระตีน
มันมากับตีน เฮ้ยมันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อะ หรือตะไบหรือกันไกรอะไรยังไง ไม่รู้
อะไรยังไง
เพียงไข่
อืม
เพียงไข่ตะไบ
ถึงบ้านเลย
เราสงสัย มามาในทักแนวตลกไม่ลุ่งนะ <laughs> เล่นมุกทีไรแป๊กทุกที
มุกแปลกครับ
มาจากไหนเนี่ย มาไงเนี่ย เฮ้ย
ผักรองจาน
<laughs> มาไงวะ
โอ้โห อืม โนบีดีโนโนโนน้องทิ้งไงเนาะ ไปเร็ว
เดี๋ยว ยังไงเราก็ขอตัวก่อนดีกว่านะครับก็ทำให้ดูให้ทานอร่อยมาก เดี๋ยวต่อไปเราจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยมารับชมกันนะฮะ ยังไงเดี๋ยวให้ ผู้ช่วยลูกี้ฝากช่องผลงานพวกเราดีกว่าผู้ช่วยฝากหน่อย เอ้ยกินอย่างเดียวเอ้ย ฝากด้วยฮะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทำมั่วครัวเราเองด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ก็ขณะเชฟยังกินไม่อิ่มฮะ
นี่
จะกินต่อ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย ฝากด้วยนะฮะทำมั่วครัวเราเอง channel ทาง YouTube นะครับ subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
หิวข้าวหรือเปล่าวะเชฟ
ไปแล้วไปแล้ว
บ่าวไม่
เยอะ